อุ๊ย บุ๋มเผยคำพูดเจนนี่เล่าความจริงโดนเพื่อนรักทำอะไร จากสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้บางพื้นที่น้ำเริ่มลดแล้ว แต่บางพื้นที่ยังหาสาหัส รอความช่วยเหลือ ล่าสุดบุ๋มปนัดดา โพสต์เฟซบุ๊ก ดอกเตอร์ปนัดดาวงศ์ผู้ดี เผยภาพของเจนนี่ พร้อมข้อความเล่านาทีที่เจนนี่โทรมาหา พูดคุยอยากช่วยเหลือ และร่วมทำบุญช่วยน้ำท่วม โดยระบุข้อความว่าวันนี้เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณโทรหาบุ๋มน้ำเสียงของเธอค่อนข้างเศร้า น้องบอกทางใต้เป็นอย่างไรบ้างพี่ เจนอยากช่วยแต่เจนไม่ได้มีเงินเยอะ ก็อย่างที่เห็นว่าเงินเก็บที่เอาไว้ให้ลูกถูกเพื่อนคนนั้นเอาไปหมดแล้ว เจนเลยไลฟ์สดขายของ อยากร่วมทำบุญหนึ่งแสนบาทส่งแรงใจไปทางใต้ บุ๋มขอบคุณเจนนี่มากนะคะ ลำบากอยู่แต่ก็ยังนึกถึงกัน อยากให้โลกใจดีกับเธอมากกว่านี้ และขอให้ผลบุญนี้ทำให้เจนนี่ได้รับความเป็นธรรมด้วยค่ะ ท่ามกลางชาวเน็ตคอมเมนต์ชื่นชมเจนนี่ล้นหลาม ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ